แพ้ แบบในร่างกายนี่ก็แบบเป็นหลายโรคหั้นนะ
โดย
โรคเป็นรวมรวมก็ทั้งโรคข้อยแล้วก็โรคแรงก็มีอยู่เกือบสิบโรค
อ๋อ
แปดเก้าโรคโดย
ป๊า
มีโรคกระเพาะ กระเพาะ แล้วก็โรคตาหนักหนักนี่เนาะ
โดย
โรคแล้วก็โรคพกเหี่ยว
โดย
ที่แบบถ่ายเบาดุหั้นนะ ถ่ายดะ
โอ
ถ่ายเบามื้อหนึ่งประมาณซาวเทื่อ
้ ป๊าโต
โดย แล้วก็โรคภูมิแพ้นี่แหละมันหนักหนัก แล้วก็โรคหูก็เป็นแบบแพ้
โดย
แพ้เสียงดังพร้อม แพ้เสียงตู้ แพ้เสียงดัง สมมุติไผ
กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ประเทศลาว ประเทศไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะ โดยที่เพิ่นเข้าใจภาษาลาวเรา โดยก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวโตบี้ Channel อีกแล้วพี่น้อง โดย อ่า มาพบมาพ้อกับบ่าวโตบี้มื้อนี้ก็อยู่แถวบ้านบ่าวโตบี้เองเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาหาครอบครัวครอบครัวหนึ่งพี่น้อง โดยก็หลายคนก็อาจสิเห็นแล้วในช่องอ่าสาวกึ้มสาวหวางสาวหลายเนาะ เพิ่นก็มาถ่ายแล้วพี่น้องเทื่อหนึ่งก็อ่าสาวบุภาพี่น้อง โดยสาวบุภาเพิ่นก็อ่าทั้งที่อ่าบ่าวโตบี้ก็ได้ยินมาคร่าวๆเนาะว่าเพิ่นก็เป็นโรคพี่น้องหลายโรคเลยแหละพี่น้อง โดยก็มื้อนี้บ่าวโตบี้ก็ได้มีโอกาสมาหาเอื้อยเพิ่นเนาะ โดยบ่าวโตบี้ก็เลยว่าสิเข้ามาถามถาถามเอื้อยเพิ่นสัมภาษณ์เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นเป็นโรคหยังแหน่ แม่นความจริงบ่ว่าเพิ่นเป็นอ่าหลายโรคเพิ่นว่าก็สิบปลายโรคพู้นแหละบ่าวโตบี้ได้ยินมาพี่น้อง โอ้ ถือว่าน่าสงสารเพิ่นหลายพี่น้อง โดยก็ถ้าบ่าวโตบี้เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเนาะ โดยอ่าถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่อยากช่วยอ่าสาวบุภาเพิ่นก็จักสะจักเอื้อยจักน้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวโตบี้ไปถามเนาะพี่น้องเนาะ โดยก็ยินดีบ่าวโตบี้ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้สู่คน โดย โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่าวโตบี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาอ่าไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยเนาะ โอเคพี่น้อง โดยโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้บ่าวโตบี้ก็ได้มาอยู่กับอ่าเอื้อยเพิ่นแล้วสบายดีเด้อ
สบายดี สบายดีพี่น้อง
โดย อ่าขอถามเนาะเอื้อยเพิ่นชื่อหยังเนาะ
ชื่อบุปผา
โอ้บุภาอายุจักปีแหละ
อายุยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปีโอ้ถือว่าเพิ่นเป็นเอื้อยบ่าวโตบี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น โดย
อ๋อ
ยี่สิบสามปีหยังเนาะบ่ตัวนี้
ฮะ
เพราะว่า ยี่สิบสาม ปีเอื้อยเป็นตัวผู้ใหญ่เนาะน้องเป็นตัวผู้ใหญ่
แม่น โดย อ๋อ คือว่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอ่ย
กินแล้วตอนเพลกิน กินข้าวกับสาลี
อ๋อ กินแล้ว โดย
สาลีกับมัน
กินข้าวกับสาลี
โดย สาลีต้มกับมัน
เพิ่นกินอาหารบ่ได้ได้บ่ตัวบี
อ๋อ
โดยแม่นแหละ
ถามเพิ่น
แบบแพ้เบิดนะ แพ้อาหาร แพ้กลิ่น แพ้กลิ่นพร้อม แล้วก็กินบ่ได้พร้อม เพราะว่ากินลงไปมันก็จะแสบกระเพาะ
อ๋อ อ๋อ แต่เอื้อย อ่า ขออนุญาตถามเนาะ
โดยถามได้เลย
คือว่ากินอาหารนี่บ่ได้บ่ แบบกินข้าวอิหยังนี่กะ
บ่ได้ กินข้าวกินได้แต่กับมันแล้วก็สาลีต้ม
โอ
โด้ย
โดยโดย
กายนั้นก็กินบ่ได้ ถูกกลิ่นก็ยังผิดแล้ว อาหารที่ประเภทที่แบบว่ากลิ่นมันแรง ประเภท
อ๋อ
ประเภท อ่า แกงเผ็ดแกงหยังหั้นเดะ มันแบบบ่ได้เลย ถูกกลิ่นก็บ่ได้
อ๋อ
เพราะว่าถูกกลิ่นก็มันจะแสบหน้าแล้วก็แสบตาแล้วก็แสบท้องพร้อม
โดย
จะลง
คือว่ากินพวกแบบพวกแกงนี่บ่ได้เลยบ่
บ่ได้
กินเผ็ดอิซะได้อยู่บ่กินเผ็ดนี่
บ่ได้เลย บักเผ็ดอิหยังปะ
อ๋อ
หมากพริก ปลาแดก แป้งนัว เกลืออิหยังแบบใกล้บ่ได้เลย
โอ้ กินบ่ได้เลยเนาะ
ใกล้ก็ยังบ่ได้
โอ
ใกล้มันก็จะแสบห้น้า เกลือ หมากเผ็ดนี่ก็ น้ำปูน้ำปลานี่เดะ เราก็ใกล้บ่ได้เลย เราจะห่างเลย
โดย
เพราะว่ามันแบบมันแพ้
อ่า คือว่าเอื้อยนี่เป็นโรคหยังพอรู้อยู่บ่
มันสิว่าโรคไปกวดเนาะ คือแบบโรคตาก็ได้ไปกวดแล้ว แต่มันก็เพิ่นกวดบ่เห็นหยังหั้นนะ เราเป็นแบบตาแพ้แสงซื่อซื่อ
โดย
แล้วเราก็ไคแหน่แล้ว
โดย
แต่ว่าเรายังแพ้ ยังมีอาการแพ้อยู่ แต่หมอเพิ่นก็บ่รู้ว่ามันแพ้ญ้อนหยัง สาเหตุหยัง คือดั้งกระเพาะนี่ก็ไปกวดนี่ก็เป็นกระเพาะลำไส้บาด
อ๋อ โดย
โดย บาดหลายจุด มันก็เลยแบบแพ้ แบบในร่างกายนี่ก็แบบเป็นหลายโรคหั้นนะ
โดย
โรคเป็นรวมรวมก็ทั้งโรคข้อยแล้วก็โรคแรงก็มีอยู่เกือบสิบโรคแปดเก้าโรคโดย
อ๋อ ป๊า
มีโรคกระเพาะ กระเพาะ แล้วก็โรคตาหนักหนักนี่เนาะ
โดย
โรคแล้วก็โรคพกเหี่ยว
โดย
ที่แบบถ่ายเบาดุหั้นนะ ถ่ายดะ
โอ
ถ่ายเบามื้อหนึ่งประมาณซาวเทื่อ
้ ป๊าโธ่
โดย แล้วก็โรคภูมิแพ้นี่แหละมันหนักหนัก แล้วก็โรคหูก็เป็นแบบแพ้
โดย
แพ้เสียงดังพร้อม แพ้เสียงตู้ แพ้เสียงดัง สมมุติไผสิมาเฮ็ดแบบเสียงดังเคาะแบบปังปังอิหยังนี่ก็บ่ได้ มันจะแพ้
อ๋อ แบบว่า แบบว่าแพ้แบบอิหยังแบบเสียงดังดังจั่งซี้บ่ได้เลยบ่มันเป็นจั่งใดเอื้อย
แม่นบ่ได้เลย
อธิบายให้ฟังแหน่
มันคันแม่นเสียงดังนี่มันจะรู้สึกว่าจีกนะ หูนี่ก็รู้สึกว่ามัน มันแบบคือมันจีก ตานี่ก็รู้สึกว่าจีก
อ๋อ
กระเพาะจีก คอจีกแบบนี้ แต่ว่ามันก็บ่ได้จีกดอก แต่ว่าในความรู้สึกของเราที่เราเจ็บหั้นนะ
อ๋อ
รู้สึกว่ามันจีก
โดย โดย
โดย
คือว่าจะเป็นมาแต่น้อยบ่ คือว่าเป็นมา
บ่ เป็น เริ่มเป็นตั้งแต่เรียนจบ ม. เจ็ด ตั้งแต่อายุประมาณสิบเจ็ด เข้า สิเข้าสิบแปดปี แล้วจนมาเจ็ด
อ๋อ
เริ่มตอนนั้นก็เป็นเริ่ม เริ่มเป็นโรคกระเพาะ กระเพาะ อั่น ปัสสาวะ โรคพกเหี่ยวเนาะ ขออนุญาตนำ
โอ้โดยโดย
เอฟ ซีเนาะ โรคพกเหี่ยว เหี่ยวดุ แต่ช่วงเป็นแรกแรกแฮ่งเป็นร้อยเทื่อถ่ายเบาน่ะ
โดย
แต่ว่าช่วงนี้มันก็
อ๋อ
อ่า หลายปีผ่านมาแล้วกินยากินหยังแล้วมันก็เริ่มเหลืออยู่ซาว ประมาณซาวเทื่อต่อมื้อ
อ๋อ คือเว้าง่ายก็เป็นหลายปีแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดย เป็นมาห้าปีแล้ว
โอ้ห้าปี
ตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดจนฮอดสองพันยี่สิบสาม
โดย
โดย
คือว่าไปกวดไปหยังก็บ่เห็นบ่เอ่ย
ไปกวดนี่ค่ะกระเพาะนี่ก็เห็น แต่ว่าโรค
โดย
อ่า พวกเหี่ยวนี่ เพิ่นไปกวด เรากวดเอกซเรย์หั้นนะ เพิ่นก็กวดเพิ่นก็ว่ามีแต่ว่าเพิ่นว่าบ่เห็นพวกเหี่ยว
โดย
แบบบ่เห็นน้ำในเหี่ยวหั้นนะ
อ๋อ
ขออนุญาตเนาะ
โดยโดย โดย
แต่ว่าเราเราปวดเหี่ยวแรงแต่ว่ากวดแล้วบ่เห็นพวกเหี่ยว
อ๋อ
บ่เห็น จักมันเป็นโรคหยังก็ยังบ่เข้าใจอยู่เนาะ ก็ยัง
โดย
ก็ยังบ่ชัดเจนแต่ว่าโรคกระเพาะนี่ชัดเจนแล้วก็คือกระเพาะบาดแล้วก็ลำไส้บวมอักเสบ
อ๋อ โดย
โดย
ก็ อ่า สมมุติมีทางรักษาอยู่บ่ตู้กระเพาะกระเพาะนี่
กระเพาะนี่เนาะ ซุมื้อนี้ก็กินยามาจากคลินิก ไป ไปกินยาที่คลินิก เพราะว่า
อ๋อ
มันกระเพาะหว่างสี่ห้ามื้อมานี้กระเพาะมันกำเริบแรงเดะ ก็เลยได้ไปต่อ้ยาได้ไปกินยา
โอ
ทุกมื้อนี้ก็คือแบบว่ารักษาตามอาการ เพราะว่ามันเป็นหลายโรค
โดย
อาการใดที่แบบว่าขึ้นแรงก็ต้องไปหาหมอ
โอ
โด้ย ถ้าว่าสิปัวรวมได้เลยก็มันบ่รู้ว่าสิปัวตัวใดแหน่เดะ เพราะว่ามันหลายอันเราก็ต้องได้แบบประคองไปแต่
อ๋อ
ตัวที่ขึ้นแรงหั้นนะ
โดย โดยว่าใช้ชีวิตไปแต่ละวันเนาะ
โดย โดย ก็เป็นเลือด เลือดไหลบ่หยุดพร้อม
อ๋อ
ก็โรคหัวใจก็เป็น โรคปอดแหน่ เพราะว่าปอดก็แพ้ฝุ่น คือแบบฝุ่นกับแป้งคือสิแบบสิคือเราสิทากะแป้งก็บ่ได้
โดย
เพราะว่าฝุ่นมันเข้า เข้าคอแล้วก็มันหายใจแล้วมันก็เจ็บเอิก มันแน่นมันแน่นแล้วมันหายใจบ่ได้
โดย
แพ้ฝุ่นขี้ฝุ่นขี้ดินคือกัน
อ๋อ โดย โดย
อืม
คือว่าเอื้อยนี่บ่ได้ออกไปไสเลยบ่ ออกไสไปไสบ่ได้
ไปแต่ก็ไปโดยคันมีแบบ คือแบบจำเป็นคือแบบไปหาหมอนี่ก็ไป
อ๋อแต่ว่าไปหาหลิ้นนี่ไปบ่ได้
โดย บ่ บ่ได้ไปเลยไปหาหลิ้นเข้าสังคมบ่ได้
โอ้
ใกล้คนหลายบ่ได้ เพราะว่ามันก็จะเป็นโรคหัวใจนำเดะ
โดย
มันก็จะแบบอยู่บ่ได้ มันอึดอัด
อ๋อ เพราะว่าแต่มื้อชีวิตอยู่แต่เรือนเนาะ ว่าง่ายก็เนาะเนาะ
โดยอยู่แต่เรือน
โอ้ โดย ก็คือว่าตาเดะซะ
ตานี่ก็มันเป็นตาภูมิแพ้ ตาเจ็บ แล้วก็ภูมิแพ้
อ๋อ
มันแพ้แสงนำ แล้วก็แพ้กลิ่นอาหาร แพ้เบิดทุกอย่างนะ
โดย
ประเภทเกลือ บักพริก ปลาแดก แป้งนัว อาหารเผ็ด ประเภท ประเภทเคมีก็แพ้
โดย
เคมีที่แบบว่าสูตรคือสีอิหยังนี่เดะ
โดยโดย
ก็แพ้ โดย
อ๋อ
แล้วก็แพ้แผบนี่ก็แพ้หนัก แล้วก็แพ้แผบ แพ้ตา แล้วก็เป็นอาหารเผ็ดแบบมันสิแสบตา
อ๋อ
มันสิเข้าตา แล้วก็มันสิอยู่บ่ได้เดะ มันสิเจ็บ มันสิแสบออกร้อนตา แล้วก็ต้องได้ซื้อยาล้างตามาประจำทุกมื้อนี้ก็เนาะ
โดย
เวลาแบบมันพิษมาเราก็ต้องแบบได้ล้างตลอด
อ๋อ
ฟ้าวล้างออกไวไวบ่ซั้นมันก็สิเจ็บแรงก็สิเฮ็ดให้รู้สึกว่าตาน่ะมันบาดเดะ
โดย
มัน มันมันเจ็บ
อ๋อ แบบคือมีแนวอั่นขีดแนวขูดนี่บ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้ คือแบบว่าออกมาแล้วนี่ สมมุติแดดแรงแรงนี่
อืม แดดแรงนี่ก็บ่ได้ ออกไปก็คือแบบมันขูดตาหั้นแหละ คันแม่นว่าเราบ่ใส่แว่นตา
อ๋อ
คันแม่นเราออกแดดแบบนี้เราก็ต้องใส่แว่นตาดำ
โดย
โดย
คือว่าออกมาทางนอกแบบนี้ต้องได้ใส่แว่นตลอดแม่นบ่เอ่ย
โดย ใส่แว่น บางเทื่อก็ปลดแหน่ใส่แหน่
อ๋อโดย
คันแม่นมื้อใดแดดแรงแรงก็ต้องได้ใส่ตลอด
โอ้ โดย โดย คือว่าฟังเอื้อยเว้ามานี่ก็คือว่าหลายโรคพอสมควร
เป็นโรคที่แบบสำมะปีเลย เป็นโรคแบบ
อ๋อ
โรค โรคกรรมมันหลาย มันแบบ
มาโฮมเนาะ
มันร่างกายแบบมัน มันเสื่อมนะ ร่างกาย คล้ายว่าร่างกายเรามันเสื่อม
อ๋อ โดย
มันแบบภูมิต้านทานบ่ได้แล้ว ใกล้เปื้อนหน่อยหนึ่งอิหยังก็บ่ได้แล้วมันจะคัน แล้วมันก็จะเป็นตุ่มแดง แล้วก็
อ๋อ
นั่นแหละ มัน มันย้านฮอดเปื้อน <chuckles> ใก้ล้เปื้อนมันก็จนย้าน
โอ แบบว่าล้างถอกล้างถ้วยนี่ก็บ่ได้บ่เอ่ย
บ่ บ่ ล้างได้แต่ของที่ตัวเองกินที่มันสะอาดน่ะนะ สมมุติถ้วยเราถ้วยโดยเฉพาะเดะ
อ๋อ โดย
มาใส่อาหารแล้วก็ล้างได้แม่นด้ามใบสองใบเดะ แต่ว่าไปล้างถ้วยแบบที่เรือนกินนี่ก็บ่ได้
โดย
เพราะว่ามัน
อ๋อ
เผ็ด มันแพ้ ใกล้ก็ยังบ่ได้นะ แต่อย่าว่า ว่าแต่ล้าง <chuckles>
โดย
ใกล้ก็บ่ได้
อ๋อ เอาง่ายๆก็ถืกของผอกของเผ็ดหน่อยหนึ่งนี่บ่ได้เลยเนาะ
อืมบ่ได้โดย เวลาแบบทางเรือนเฮ็ดของกินเราก็ต้อง
อ๋อ
อ่า เอื้อยเองก็ต้องเข้าไปลี้ทางในเรือน อัดตู้ไว้
อ๋อ
มันจั่ง มันจั่งบ่แพ้แรง บ่ซั้นมันก็สิแพ้แรง แต่ถ้าเราอัดตู้ไว้
โดย
เราเข้าไปลี้ทางในมันก็บ่แพ้แรง เราก็ล้างตาออกอิหยังมันก็บ่เจ็บแรงเดะ
แม่ โอ้ โดย โดย สมมุติ อั่น เฮ็ดกิน เวลาเฮ็ดกินนี่กลิ่นมันลอยขึ้นมานี่ก็บ่ได้เนาะ
กินโดยบ่บ่ได้
โอ้
ถ้าเข้าท้องก็จะแสบท้อง ถ้าว่าเข้าถูกหน้าถูกตาก็จะแสบเลยนะ
โอ
ถ้าแบบ
้
ทางเรือนนี่ก็บ่ได้กินเลยประเภทส้มนี่ เพราะว่ามันสิเข้าท้องแล้วมันสิแสบ มันอยู่บ่ได้
โอ
ต้องได้หากินยาสมุนไพรที่แบบว่ามันจืดส้มหั้นนะ
้ โดยโดย
เออ มันจั่งอยู่ได้ บ่ซั้นก็แสบท้องแรงอยู่บ่ได้ แสบแรงเข้าแรงเข้า
อ๋อ ก็คือว่ามันก็เป็นหลายโรคเนาะคันเว้าแล้วรวมแล้วก็บ่รู้ว่าแซมว่ารักษาก็บ่รู้ว่าสิรักษาตัวใดก่อนเนาะเอ้ย
หลายหลาย ถ้ารักษานี่ก็อยากเริ่มที่โรคกระเพาะ แล้วก็โรคตา แล้วก็โรคกระเพาะปัสสาวะที่มันหนักหนักสามอย่างโรคภูมิแพ้เดะ
อ๋อ
เพราะว่ามันแพ้
โดย
โรคอื่นโรคแบบคันโรคอิหยัง มันก็รวมอยู่ในโรคภูมิแพ้ แต่ละโรคหั้นมันเชื่อมกันกับโรคภูมิแพ้เลย กระเพาะก็กระเพาะแพ้ ตาก็ตาแพ้
โดย
โดย
อ๋อ
ก็เป็น
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนาะพี่น้องอยาก อ่า ช่วยเอื้อยเพิ่นเนาะก็ยินดี เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ตามที่เพิ่นเว้ามาก็น่าสงสารเพิ่นหลายพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นหลายโรค
หลาย หลายโรค
สมมุติมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเอื้อยนี่ แบบหลักหลักเอื้อยให้อยากให้เพิ่นช่วยตัวใดก่อน
อยากให้ช่วยเรื่องค่ารักษานี่แหละ คันว่า
อ๋อ
สมมุติว่าได้ไปเนาะก็อยากไป คือที่อยากไปฝั่งไทยเว้า อันนั้นเนาะอยากไปฝั่งไทย
อ๋อ
เพราะว่าเห็นหมู่ไปแล้วหมู่ดีหั้นนะ ก็เลยอยากไป
โดย
อยากไปไทย คันมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตามาก็อยากไปรักษา
อ๋อ คือแบบว่าหลักหลักนี่อยากรักษาตัวใดก่อน
อยากรักษาโรคกระเพาะแล้วก็โรคภูมิแพ้ แบบสามโรคนี้บ่รู้จักสิเลือกโรคใด
อ๋อ
เพราะว่ามันสิอยากส่ำกันเลยเดะ
โอ
โรคภูมิแพ้ตาแล้วก็โรคกระเพาะแล้วก็โรคพวกเหี่ยวนี่มันอยากส่ำกันเลยความลำบากใช้ชีวิต
้ โดยโดย อ๋อ
โดย
ก็คือว่าเอื้อยอยู่เรือนนี่อยู่กับไผซะ
อยู่กับแม่แล้วก็เอื้อยแล้วก็หลาน ตอนนี้ก็หลานก็เป็นไข้ไปนอนโรงหมอ เอื้อยก็ไปเฝ้าหลาน ก็
อ๋อ
อยู่แต่กับแม่กับหลาน
โดยอาขออนุญาตเด้อเอื้อย
หลานน้อย
คือว่าพ่อเดะซะ
พ่อเพิ่นไป อั่น เฮ็ดเวียกไปยาม เป็น รอปอภอ
อ๋อ
โดย
เว้าง่ายง่ายก็ยังครบหน้าเบิดบ่ แบบว่ายังอยู่ครบหน้าครบตากันเบิดบ่
บ่ครบ มีอ้ายน้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแหน่
อ๋อ โดย ก็คือว่าอยู่เรือนนี่อยู่กับแม่กับน้องบ่
เวียก กับแม่
อ๋อ โดย เอื้อยมี มีน้องจักคนซะ
มีน้องคนหนึ่ง แล้วก็มีอ้ายสามคน แล้วก็มีเอื้อยผู้หนึ่ง
อ๋อ
ครอบครัวแม่มีลูกหกคน
โอ้ เอื้อยเป็นคน ลูกคนที่เท่าใด
ใกล้ใกล้ผู้หล้า
อ๋อ
แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็มีครอบครัวไปแล้ว
โอ้ โดย โดย ถือว่ามีครอบครัวไปแล้วเนาะอ้ายเจ้าเนาะ
ก็ยัง ยัง ยังแต่น้อง
อ๋อ
ผู้หนึ่งก็มีแฟนแล้ว ก็ไปเฮ็ดเวียกก็ไปกับแฟน
โดย โอ้ ก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่เอื้อย
โดย แม่นแหละ
อ๋อ โดย
ไปแต่ก็เพิ่นก็มีแฟนเพิ่นก็บ่ได้ค่อยฝากเงินมาให้นะ เพราะว่าก็ส่ำว่าครอบครัวแหล้วเนาะ ไปแบบ
โดย
ไปกับแฟนหั้นนะ
อ๋อ เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นเพิ่นบ่เคยฝากเงินมาเลยบ่ คือว่าฝากมาอยู่
ก็ฝากแต่ว่าโดนโดนฝากเทื่อ เดี๋ยวกับเพิ่นก็หาก็ไปหว่างสองสามเดือน
อ๋อ โอ้ หาก็ไป
โดยโดย <laughs> หาก็ไป
อ๋อ <chuckles> ก็บ่ว่าเพิ่นแหล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็
<laughs> โดย
บ่รู้ว่าเพิ่นก็จักเฮ็ดเวียก
เวียกงานก็แบบยังบ่คงที่ปานใด
แม่น เพราะว่าหาก็ไป ก็เรียกว่าไปเป็นเท่าใดปีแล้ว
ยัง
บ่เคยฝากเงินมาเลยหั้นน่ะ อ๋อ เพิ่นก็หาก็ไปเนาะ ว่าง่ายง่ายก็เนาะ โอ้ เพิ่นก็ว่าง่ายก็เพิ่นยังตั้งหลักบ่ได้ว่าจักเอื้อยเอ้ย
แม่นตั้งหลักบ่ได้
โดย อ๋อ คันเพิ่นตั้งหลักได้เพิ่นก็ส่งมาอยู่ดอกเนาะโดย
น่าสิ โดย
อ๋อ โดย ก็คือว่าอ้ายเจ้านี่ อะ มีครอบครัวแล้วหั้นจักคนซะ
อ้ายมีครอบครัวแล้วคนหนึ่ง
โดย
อยู่แถว อยู่หยังเกาะ อยู่ปากเซ
อ๋อ
ก็บ่รู้ปานใด
โดย
บ้านเพิ่นชื่อยาก อยู่แถวภูหั้นนะ แถวภู
โดย โดย
เพิ่นก็มีลูกมีเมียแล้ว มีลูกแล้วสามคน
โอ้ มีลูกแล้ว
โดย
อ๋อ โดย ก็คือว่า อ่า แม่ แม่เจ้านี่อายุประมาณเท่าใดแล้วซะ
แม่อายุห้าสิบหกปี พ่ออายุเจ็ดสิบสี่
โอ้ พ่อเจ้านี่ยังคือว่ายังไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่
พ่อนี่เฒ่า โดย ไปเฮ็ดเวียก เพราะว่า แต่ก็ต้องแบบ พ่อก็ลำบากหั้นนะ เพราะว่าคันบ่ไปก็บ่ได้
อ๋อ
พ่อเป็นเสาหลักให้ครอบครัว
โดยเจ็ดสิบปลายปี
โดย เจ็ดสิบสี่ปี
ป๊าโธ่ ถือว่าเพิ่นยังแข็งแรงอยู่เดะซั้นเนาะ
ก็แข็งแรงกว่าหมู่เบิดในเรือนก็มีแต่พ่อแข็งแรงแหน่ ที่บ่มีโรค
อ๋อ
เบิดกายหั้นก็มีแต่คนแบบมีโรคภัยไข้เจ็บหั้นนะ แม่ก็ออดออดแอดแอดคือกัน แม่ก็บ่ได้อยู่ดีมีแรงแม่ก็ผ่าตัดนิ้วได้หาก็หนึ่งปี
อ๋อ
ผ่าตัดนิ้วสองปี แล้วก็มีโรคประจำก็โรคไมเกรน แล้วก็โรคกระเพาะ
อ๋อ
คือเอื้อยก็มีโรคประจำ แบบร่างกายก็บ่แข็งแรง เอื้อยก็คือกัน
โดย
โดย
อ๋อ ว่าง่ายง่ายก็ขอ ขอโทษเด้อแบบว่าเป็น มีโรคก็เบิดทุกคนเลยบ่เอื้อยโอ
แม่น ในเรือนนี่แบบ
้
สิว่าง่ายง่ายก็โรคแบบกำนะ กำหลาย
อ๋อ ก็คือว่าเอื้อยนี่เป็นหนักกว่าหมู่บ่
เป็นหนักกว่าหมู่โดย
อ๋อ โดย คือว่าออกไปไสนี่บ่ได้เลยเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อ๋อ อ่าก็โอเคพี่น้องบ่าวโตบี้ก็รบกวนเอื้อยเพิ่นมาก็ดนพอสมควรก็สิให้เอื้อยเพิ่นไปพักผ่อนเนาะโดยจั่งใดก็สู้ๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
ขอบใจหลาย
โดยอ่าสบายดีเอื้อยโดย
สบายดี
โดยก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่อยากช่วยเหลืออ่าทางเอื้อยเพิ่นเนาะโดยก็บ่าวโตบี้ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้สู่คนเนาะโดยจากบ่าวโตบี้ฟังเอื้อยเพิ่นเล่ามานี่ก็ถือว่าโอ้หนักพอสมควรแหละพี่น้องเอ้ยเพราะเพิ่นเป็นหลายโรคแรงอีหลีพี่น้องเพราะว่าถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากช่วยเหลืออ่าทางอันเอื้อยเพิ่นเนาะก็ยินดีเนาะโดยยินดีเป็นสะพานบุญให้เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะโดยถ้าว่ามีผู้ใหญ่หลายท่านอยากสมทบทุนช่วยอยากให้บ่าวโตบี้พาเอื้อยเพิ่นไปรักษาก็ยินดีพี่น้องโดยเพราะว่าตามที่บ่าวโตบี้ถามเพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่าถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่ช่วยเพิ่นได้ก็เพิ่นก็อยากอ่าไปอ่ารักษาอยู่ประเทศไทยเพิ่นว่าพี่น้องโดยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่เคยไปไทยตามที่บ่าวโตบี้เคยอ่าสัมภาษณ์มาก็ไปแต่โรงหมออ่าแถวบ้านเรานี้พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่เคยไปกวดอยู่มุกดาหอกดาหารพี่น้องโดยก็เพิ่นก็ถือว่าหนักพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะไปไสก็บ่ได้คือเพิ่นเว้าในคลิปนี่แหละพี่น้องถูกกลิ่นหน่อยหนึ่งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้น่าสงสารเพิ่นหลายพี่น้องเนาะโดยก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตบี้ก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโตบี้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อโดยสุดท้ายนี้บ่าวโตบี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี